ผมจะไม่มีทางเป็นคนอย่างป๋าเด็ดขาดเลย ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันจริง ๆ มันโชคดีจริง ๆ นะ
ชิกิกลับกันเถอะ
เออพ่อครับ อุ้มหน่อยสิ
ช่วงชีวิตสุดท้ายมาคุยกันสงบสงบเถอะ ขอโทษนะ ที่ปิดเงียบหลายๆเรื่องไว้ เพราะเป็นผู้สืบทอดเลือดยักษ์เลยต้องถูกฆ่า แบบนี้นะจะให้บอกกับลูกชายที่รักได้ยังไงเล่า พ่อคงจะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆด้วยแล้ว ต้องเข้มแข็งขึ้นนะ เป็นคำสัญญา ของลูกผู้ชายนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่สิยังก่อนสิเฮ้ย ผมยังไม่ได้ขอโทษเลยนะ ที่บอกว่าโชคดีที่ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันจริงๆอะ ตื่นมา โยมาหอมผมเหมือนทุกทีสิ นี่ ป๋าเอ๊ะตอบผมหน่อยสิ พ่อครับ